เอาล่ะสวัสดีน้องๆทุกคนในวันนี้เราจะมาสร้างแคมป์ที่มีแต่ผู้หญิงเอ๊ะ เฮ้ยชิกกี้ทำไมนายถึงแต่งตัวอย่างนั้นน่ะ
เอาเฮ้ยเอ็นเจก็เธอบอกเองไม่ใช่หรอว่าวันนี้เราจะมาสร้างแคมป์ที่มีแต่เด็กผู้หญิงกันนะเอ็นเจ
โอ้ยฉันก็มันก็พูดอย่างนั้นก็จริงอ่ะเฮ้ยแต่ว่านายจำเป็นจะต้องแบบแต่งตัวแบบนี้ด้วยเหรอ
จุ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 ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดก็เธอบอกเองนี่สร้างแคมป์ที่มีแต่เด็กผู้หญิงฉันก็ต้องแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิงนะเซ่
โอ้ <laughs> เห็นแล้วจะรั่วให้ตายเถอะ
เฮ้ยจะรั่วอะไรของเธอที่ฉันนั่งแต่งนานมากเลยนะไม่เคยแต่งตัวเป็นผู้หญิงเลยเนี่ยโอ้โห
คิมิโนโตะ
โอ้โหใช้เวลาแต่งตัวนานมากบอกเลย
บอกโอ้โหขอรีวิวการแต่งตัวชิกกี้แป๊บหนึ่งนะก่อนจะไปเล่นเกมบอกเลยว่าแต่งตัวได้เหมาะสมและน่ารักมากทุกอย่างเข้าเซ็ตบอกเลยว่าแต่งตัวแบบผู้หญิงเป็นมืออาชีพสุดๆไปเลย
เออนี่แบบว่าทรงญี่ปุ่นคาวาอี้เดสึกะเลยนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคมาสุดเท่ไปเลยชิกกี้
เหมือนจะไม่ได้อยู่อย่างเดียวคือเสียงนี่แหละ
ลองใหม่ชิกกี้นายต้องเป็นผู้หญิงนะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ <laughs> ผู้หญิงที่ไหนของนายก็ทำเสียงแบบนั้นกันนะชิกกี้
ผู้หญิงหล่อเท่เอ้าเฮ้ยไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้โอ้ยมืดแล้วเนี่ยชิกกี้ให้ตายเธอหมดแต่ตกตะลึงกับการแต่งตัวของนาย
อันนั้นน่าโอ้โหใช้เวลาแต่งตัวเป็นชั่วโมงก็มันก็สวยขนาดนี้แล้วนะไม่ต้องสืบ
โอเคฉันยอมใจนายแล้วกัน
เอาแหละก่อนอื่นฉันว่าหาอะไรมาไต่แคมป์ก่อนดีกว่ามืดเหลือเกิน
ก็นั่นนะสินี่คืนแรกผ่านไปโดยที่เราแบบว่าไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย
โถมันจะไปไวเท่าบ้าว่าอะไรตกใจฉันตกใจเธอนี่แหละเอ็นเจเกิดอะไรขึ้น
ว้าย โอ้ตกใจ เมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นภาพหลอนผีหลอกวิญญาณหลอนและนัดเลย
เฮ้ยโอ้โหพูดไม่ชัดด้วย
<laughs> จู่ๆเมื่อกี้เหมือนเห็นผีแวมไพร์ผ่านหน้าไปแวบๆแล้วก็หายไป
โอ้เอ็นเจเธอนี่เพ้อเจ้อจังเลยนะ
ไม่น่าเพ้อเจ้อนะจากที่ฉันเห็นเมื่อกี้เอาล่ะชิกกี้ที่เหลือฉันฝากนายด้วยละกันนะ
ได้เลยค่ะ
<laughs> โอ้ยรับบ่ได้เสียงแบบนี้ไม่ชินเลย
เอ้าโหฉันแต่งตัวเป็นผู้หญิงขนาดนี้แล้วสร้างแคมป์ที่มีแต่เด็กผู้หญิงเนี่ยฉันจะต้องพูดเป็นเด็กผู้หญิงนะสิ
โอ้กระจิของนาย
เฮ้ยถ้าเธอไม่ต้องเอ็นเจเธอเสียงผู้หญิงอยู่แล้ว
<laughs> ฉันเป็นผู้หญิงอยู่แล้วนี่นะงงเลยฉัน
ถ้าฉันพูดเสียงอย่างนี้ทั้งคลิปมันจะเป็นอะไรไหมอ่ะ
ไม่เป็นหรอกนอกจากเจ็บคอ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยชิกกี้คอแห้งเหมือนกันนะนายอ่ะเอายาอมหน่อยไหม
เฮ้ยโอ้ชิวๆฉันสามารถแบบว่าเป็นเด็กผู้หญิงได้ทั้งคลิปเลย
โอเคงั้นตามสบายนะน้องถ้าปกติแล้วเป็นผู้ชายชื่อชิกกี้เป็นผู้หญิงชื่ออะไรดีอะ
ชิกซี่
ชิกซี่
<laughs>
<laughs> น้องชิกซี่
ใช่แล้วฉันชื่อชิกซี่วันนี้เธอจะเรียกฉันชิกกี้ไม่ได้นะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วน้องชิกซี่โอเคงั้นก็ฝากน้องชิกซี่เติมแคมให้เต็มด้วยนะจ๊ะ
ได้เลยเอ็นเจโอ้โหเพื่อนรัก
<laughs> โอ้ยชิกซี่ฉันไม่ชินเลยจะรู้สึกหมั่นไส้อยากจะโบกหัวนายเอ้ยโบกหัวเธอ
เฮ้ยโอ้โหเธออย่าผิดเพศฉันเป็นผู้หญิงวันนี้แคมป์เราจะมีแต่เด็กผู้หญิงเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
เราจะไม่เอาเด็กผู้ชายเข้าแคมป์เลยฉันบอกเลยนะ
ได้เลยไม่ต้องห่วงโอ้โหเรื่องนี้ถนัดเลย
เดี๋ยวชิกซี่ขอฆ่ากระต่ายหาขากระต่ายก่อน
อย่าเป็นเลยผู้หญิงอะชิกกี้
เฮ้ยชิกซี่ชิกซี่
ชิกซี่ไม่ชินกับเสียงเลยผู้หญิงปกติเขาไม่ร้องเสียงอย่างนั้นกันนะเขาจะแบบว่านุ่มละมุนกว่านี้อ่ะ
เอ้า เอ็นเจผู้หญิงอย่างเรานะก็มีมุมมองไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะมุมที่แข็งแกร่งเหมือนกัน
อันนี้จะแข็งเกินนะไม่ใช่แข็งแกร่งแล้วเป็นแข็งกร้าวแล้วเนี่ย
ขากระต่ายขากระต่ายอยู่ไหนไม่มี
เหมือนลุงเลยอ่ะชิกกี้ไม่เหมือนผู้หญิง
เฮ้ยโอ้ยอย่ามาว่าฉันว่าเป็นลุงนะฉันชื่อชิกซี่
น้องชิกซี่น้องต้องแบบว่าใจเย็นๆกว่านี้นะพูด
หมาป่าหมาป่าหมาป่า นี่โอ้โหไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
โอเคเป็นว่าฉันจะทำใจให้ชินกันแล้วกันนะไม่ฉันนี่แหละที่ต้องทำใจให้ชินเอง
เฮ้ยทำไมขากระต่ายมันไม่ drop สักทีเนี่ย
ฉันได้มาแล้วล่ะ
เฮ้ยเธอมีเผื่อไหมอะเอ็นเจเพื่อนรัก
ไม่มีเลยชิกซี่เพื่อนรัก
เฮ้ยเมื่อไหร่จะได้
นี่ฉันมาหาสิ่งที่เรียกว่าหนังหมาป่าแล้วเนี่ยเผื่อว่าจะทันแต่ฉันว่าไม่น่าทันนะ
ฉันอยากได้ขากระต่าย
ก็ได้เดี๋ยวฉันจะลองแอบหาให้แล้วกันนะโอ้เหมือนฉันจะเจอแคมป์เด็กแล้วด้วย
โอ้เจ๋งแจ๋วเลยแต่ว่าอย่าลืมนะเอ็นเจในวันนี้เราจะสร้างแคมป์ที่มีแต่เด็กผู้หญิงเราจะไม่เอาเด็กผู้ชายเข้าแคมป์
เข้าใจแล้วฉันจะช่วยแต่เด็กผู้หญิงจะเจอแต่เด็กผู้หญิงเข้ามาในแคมป์โอ้ยนี่มันเด็กคนที่สองแล้วนี่นาฉันข้ามมาช่วยเด็กคนที่สองก่อนเด็กคนที่หนึ่ง
ถือว่าทำได้ดีเลยเอ็นเจเพราะว่าเด็กคนที่สองเป็นเด็กผู้หญิง
เออนี่ขนาดแบบว่าอย่างนี้ยังสามารถแบบรู้ได้ล่วงหน้าเลยเหรอมาแล้วค่ะเคนคิด
โอ้ยฉันได้แล้วค่ะกระต่ายโอ้โหชิ้กซี่สุดเก่งสุดเท่สุดหล่อเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฉันหมายถึงชิกซี่สุดน่ารัก
โอ ย เอ้ย โอ้โห ใจแล้วล่ะไหนใครคิดว่าน้องชิกซี่วันนี้น่ารักคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะ
เฮ้ยคอมเมนต์บอกเลยคอมเมนต์ว่าชิกซี่น่ารัก
หลังจากคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แวะไปซื้อพวงกุญแจชิกกี้เอ็นเจกวางเดอะ Edition ด้วยล่ะ
มีจำนวนจำกัดนะทุกคนขายดีมากเลย
ใช่แล้วตอนนี้เหลือแค่ไม่ถึง100 ชิ้นแล้วมั้ง
ใช่แล้วใกล้หมดสุดๆไปเลยอ่ะ
ว้ายช้าหมดอดแน่นอนบอกเลย
พวงกุญแจชิกกี้เอ็นเจกวางเด๋อสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างเลยนะครับทุกคน
โอ้โจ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 
โอ้โห
กระต่ายโอ้โหฉันฆ่ากระต่ายมาเป็นร้อยตัวแล้วยังไม่ได้เลยเนี่ย
เสียใจด้วยนะชิกกี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะแบบว่าหาให้คร่าวๆกันแล้วกันโอ้โหเลือดฉันติ่งมากๆเลย
เติมแคมป์เข้าไปนี่โจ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 โอ้เธอกลับมาแล้วโอ้โหเลือดแดงเลย
กลับมาแล้ว
เอ็นเจทำไมเลือดแดงขนาดนั้น
อ๋อไปบากบั่นมานิดหน่อยโอ้ยเดี๋ยวหัวทิ่มโอ้ย
โอ้ยจะบอกให้เธอเอาใครมาเอาแหละลงไปเลยเด็กผู้หญิงคนแรกเฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนเขาจะปั๊บ
แน่ใจแล้วเฮ้ยเฮ้ย ชัวร์หรือเปล่าว่าเป็นเด็กผู้หญิงอะชิกกี้
เฮ้ยเอามาดูตรงนี้ก่อนเลยถ้าเป็นเด็กผู้ชายนี่ไม่ให้เข้าแคมป์นะบอกเลย
โอ้ยโหเด็กหัวทิ่มเลย
ไหนดูสิเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงดูจาก
ไหนดูสิ ผมยาวๆเด็กผู้หญิงชิกกี้ผมยาวผมยาว
โอ้ดูจากโงเห้งแล้วผมยาวโอเค
จะว่าคนที่ไม่น่าเข้าแคมป์ก็คือนายได้เลยชิก
เฮ้ยอะไรนี่ฉันเป็นชิกซี่โอ้โหน่ารักที่สุดแล้ว
เฮ้ย ก็น่ารักจริงๆวันนี้แต่งตัวได้แบ๊วกรุบกรุบสุดๆไปเลย
เอาเฮ้ยว่าแต่เด็กเข้าแคมป์แล้วทำไมเด็กยังยืนอยู่ตรงนี้เฮ้ย
แปลกๆนะ
เจ้าหนูเข้าแคมป์ไปสิมายืนอะไรตรงนี้เนี่ยเข้าไปเด็กบอกไม่กางแคมป์แล้วกลัวชิกซี่
ไม่อยากเข้ามาในแคมป์แล้วโอ้ยพี่ชิกซี่อะไรก็ไม่รู้อ่ะหน้าตาก็เหมือนผู้หญิงแต่เสียงเหมือนผู้ชาย
เฮ้ยโอ้โหของขึ้นเลยบอกเสียงเหมือนผู้ชาย
<laughs> เสียงหลง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้เสียงแหบ
เสียงหลงชิกกี้ไหนไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้นะ
อะไรของเธอ เสียงฉันยังปกติดี
สงสารเสียงนายชิกกี้นายเก็บ
ชิกซี่ชิกซี่บอกว่าชิกซี่เฮ้ยเสียงฉันเหมือนนี่เลยเอ็นเจเหมือนเอเลี่ยน
ตอนนี้เสียงนายมันจะไม่ไหวแล้วหลงไม่รู้จะไปไหนปิ้นจะไม่รู้จะปิ้นยังไงแล้วเสียงนายเนี่ย
เอาแหละรีบๆเติมแคมป์เร็วๆเอ็นเจแล้วรีบไปช่วยเด็กคนต่อไปกันเร็ว
โอเคฉันอยากให้เธอช่วยค่ะเข็มทิศให้ฉันหน่อย
โอ้ได้เลยเดี๋ยวฉันขอไปหาของเพิ่มก่อนนะ
ได้เลย
พวกเราต้องการเหล็กอะเธอรู้ไหมเหล็ก
ฉันหยิบมาแล้วแล้วฉันก็ทิ้งไปแล้วอ่ะเขาเปรียบเหมือนว่าผู้หญิงเนี่ยต้องเรียบร้อยเหมือนผ้าที่พับเอาไว้
โอ้โหฉันเหมือนไหมเนี่ย
ซึ่งฉันก็ไม่เคยเหมือนกันว่าทำยังไงปกติแล้วฉันไม่พับผ้าด้วยสิม้วนม้วนม้วนเลย
เอาเฮ้ย ฉันเคยแต่แขวนเข้าตู้
เฮ้ยก็ถือว่าเป็นเด็กที่เรียบร้อยเอาเรื่องอยู่นะ
เอาแหละรีบเติมแคมป์เร็วเอ็นเจ
นี่ฉันเก็บถ่านให้นายมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยอ้าว
เฮ้ยเธอเรียกฉันว่านายแล้วเลยไม่ใช่นายฉันเป็นเธอใช่ใช้สรรพนามให้มันถูกด้วย
เธอ ฉันเก็บแคมป์ให้เธอมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยชิกซี่
เออเรียกให้มันถูกๆโกรธเลยถ้าโกรธเรียกผิดนี่โกรธเลยนะ
โอเคโอเคฉันจะไม่เรียกผิดอีกต่อไปแล้วชิกซี่
เอาแหละเด็กคนต่อไปที่เราจะต้องช่วยคือเด็กคนที่สามใช่ไหม
ได้แล้ว
เด็กคนที่สามนี่คาเคนเอ้ยอะไรนะสควีดคิด
สควิดคิด
สควีดคิดนี่เด็กผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
เหมือนจะเป็นเด็กผู้ชายนะ
เฮ้ยงั้นเราไม่ต้องไปช่วยมัน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมซาเวดอีกแล้วบอกแล้วไงว่าอย่าซาเวดนะชิกกี้อะชิกซี่เราต้องช่วยเด็กทุกคนถ้าเป็นเด็กผู้ชายเราค่อยเอาไปไว้ข้างนอกแคมป์
ไหวเอาเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
เกือบตาย
ฉันว่าชื่อชิกซี่นี่มันแบบว่ายังน่ารักไม่พอเอ็นเจ
แล้วเราอยากจะให้ชื่ออะไรอ่ะ
ฉันอยากจะชื่อน่ารักกว่านี้
ชื่อน่ารักกว่านี้อย่างนั้นเหรอ คิตตี้ไหมล่ะ
เฮ้ยโอ้โหไม่เอาอ่ะซ้ำโหลชื่อโหล
ชื่อโหลเหรอคิดมาก
ไม่เอาเอาชิกซี่เหมือนเดิมก็ได้แต่ใส่จังเข้าไป
<laughs> ชิกซี่จะ
ใช่แล้วชิกซี่จัง
คล้ายๆชินจังอยู่เหมือนกันเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจ็บจะเจ็บ ทำไมฉันเสียงไม่เจ็บไม่เหมือนผู้หญิงเลย
เฮ้ยฉันไม่เข้าใจเหมือนกันชิกซี่ฉันขอร้องละนายกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ
กลับไปเป็นเหมือนเดิมอะไรฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นผู้หญิงสุดน่ารัก
ทำไมฉันได้ถังน้ำมันมาเป็นร้อยเลยเนี่ย
โอ้เยี่ยมเลยทำได้ดีมากเอ็นเจ
เอาล่ะฉันได้เด็กคนแรกมาแล้วเป็นไดโนคิด
โอ้ยอย่าเพิ่งเอาเข้าแคมป์นะเอ็นเจเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วนี่ฉันจะวางไว้แถวๆนี้
เอาไปวางไกลๆเลยไกลๆพวกเราจะสร้างแคมป์ที่มีแต่เด็กผู้หญิงเท่านั้นเราจะไม่เอาเด็กผู้ชาย
ไม่ เสียงนายจะไม่ไหวแล้ว
อะไรอะไร เสียงฉันปกติดี
มันแทบจะไม่ปกติแล้วนะเนี่ยเอาละเติมไปเลยแคมป์เลเวล5เร็ว
ทำได้ดีมากโอ้ยฉันเจอแล้วเด็กไดโนคิดเอาไว้ตรงนี้เองเหรอไหนขอดูหน้าหน่อยแกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ไดโนคิดก็ต้องเป็นเด็กผู้ชายสิ
ดูจากทรงแล้วเนี่ยมองไม่เห็นผมเลย
ก็อาจจะเป็นผู้หญิงผมสั้น
ไม่ฉันฟังจากเสียงแล้วเจ้านี่มันเด็กผู้ชายชัด
ยังกล้าจะไปถามว่าพูดกับคนอื่นอยู่เหรอเสียงตัวเองก็ไม่ได้ผู้หญิงเลยนะน่ะ
โถ่เอ้ยอยู่ข้างนอกไปเลยนี่จับกดน้ำเลยดีกว่าดิ
โหดร้ายเกิน
โอ้ยเจ็บ โดนหมากัดเก็บเข้าแคมป์ก่อนเอานี่ฉันเอาเชื้อเพลิงมาเพิ่มให้เยอะแยะเลยเอ็นเจ
เอาล่ะ เด็กคนที่3ได้หรือยัง
ใส่เข้าไปโจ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 โอ้เกือบเต็มแล้วเอ็นเจครึ่งหนึ่งแล้ว
สุดยอดอุ้ยทำไมหนังอันนี้ถึงไม่ drop เลยอะว่าแต่โอ้โหคาเคนคิดนี่อยู่ตรงนี้ไม่เข้าแคมป์เลยเหรอ
ใช่แล้วโหทำไมอ่ะเธอก็เป็นเด็กผู้หญิงเรามา enjoy ปาร์ตี้เด็กแคมป์ผู้หญิงดีกว่าเร็วปาร์ตี้เด็กผู้หญิงเร็วเข้าไม่มีเด็กผู้ชายเลยนะเข้าแคมป์เร็ว
เงยดันเข้าไป ใช่แล้วเข้าแคมป์เร็ว
เข้าไปเข้าไปเราจะมาปาร์ตี้เด็กผู้หญิงกันเฮ้ยฉันว่าเด็กมันกลัวฉันจริงๆ <laughs> ดูท่าแล้วเด็กคนนี้น่าจะกลัว
ไม่กลัวสิแปลกโอ้โห
ชิกซี่ ทำไมชิกซี่น่ากลัวตรงไหน
ทุกตรงเลยมีแค่หน้าตาที่ดูน่ารักทั้งนั้นแหละแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือน่ากลัวหมดเลย
โอ้โหแขนฉันล่ำเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเป็นผู้หญิงแข็งแรงไงล่ะ
ใช่เบิกเบินละเบิกเบินละ
ใช่แล้วเบิกเบินโอ้ยมีฟ้าผ่าแล้วนะเนี่ย
เอาแหละฉันมาในโซนภูเขาไฟมาตามหาเชื้อเพลิงเพิ่ม
โอเคฉันถ่ายเด็กเข้าไปในแคมป์ได้แล้ว
โอ้เยี่ยมเลยเราจะได้มีปาร์ตี้เด็กผู้หญิงกัน
ใช่แล้ว
เอ็นเจจะไปช่วยเด็กคนต่อไปหรือเปล่า
เด็กคนที่3ใช่ไหมเดี๋ยวฉันไปช่วยเอง
ใช่แล้ว โอเค
เหมือนเด็กคนที่3ก็จะเป็นเด็กผู้ชายนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะมาวางไว้กับไดโนคิด
เอาไปวางไว้ไกลๆเลยนะเอ็นเจจะเด็กผู้ชายฉันไม่ชอบแคมป์เราจะต้องมีแต่เด็กผู้หญิงสุดน่ารักคาวาอี้เท่านั้น
นั่นหมายถึงนายด้วยหรือเปล่า
ใช่สิก็ฉันเป็นเด็กผู้หญิงยังไง
โอ้ย
<laughs>
เจ็บโอ้ย
ตายโอเคไหมชิกกี้
โดนแมงป่องต่อย
โอ้ยดีนะไม่ตายโอ้ฉันเจอไม้เฮ้ยฟ้าจะผ่าฉันแต่ว่าฉันหนีเขาอยู่ในบ้านพอดี
เอาเลยรอบนี้ฉันได้แคมป์ไฟเอ้ยได้เชื้อเพลิงมาเติมแคมป์ไฟเยอะอยู่นะเนี่ยเอ็นเจ
โอเคงั้นเจ๋งเลยนั่นว่าน่าจะเต็มแน่ใช่แล้ว
ฉันว่าน่าจะเต็ม ใช่เต็มแน่นอนเลยเต็มแน่นอนล่ะ
แต่รู้สึกไม่คุ้นเคยกับมุมนี้ของเธอเลยนะชิกซี่
อะไรอ่ะฉันก็เป็นอย่างฉันอย่างนี้เอ็นเจเธอมีปัญหาอะไรปะ
ไม่มีหรอกโอเคฉันจะไม่มีปัญหาได้ยังไงกันเรา
มันจะตบกับฉันไหม
เฮ้ยทำไมคนอย่างนี้อ่ะ
เอ้าผู้หญิงเวลาไม่ถูกกันเขาตบกันหรือเปล่าฉันไม่รู้
ไม่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กำลังกันแล้ว
โอ้นั่นมันยุคสมัยแบบโบราณเนาะ
ใช่แล้วนั่นมันยุคโบราณโบราณ
โอ้คนไม่ดีใช้กำลังตีกันไม่ดีนะน้องๆเข้าใจไหม
ใช่แล้วอย่าทำตัวเหมือนชิกกี้นะเข้าใจหรือเปล่า
อะไรนะ
ฮะต้องทำตัวแบบว่าน่ารักน่ารัก
เหมือนชิกซี่
ไม่
ทำตัวน่ารักน่ารักเหมือนชิกซี่ชิกซี่น่ารักที่สุด
พอนายเป็นผู้หญิงแล้วนิสัยนายก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะชิกซี่
โอ้มันเราจะโดนผูกแคมป์มาเอ็นเจโอ้ผู้ชายผู้ชายผู้ชายมาผู้ชายเข้าแคมป์เอ็นเจ
โอ้ยจัดการเลยชิกซี่อย่าให้เหลือรอด
หน่อยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหผู้ชายฉกรรจ์ทั้งหลายเนี่ยนิสัยไม่ดีชอบ
โอ้ไม่นะโอ้ยแล้วฉันอยู่ไกลซะด้วยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะช่วยเองว่าแต่ทำไมนายถึงได้ซีขนาดนั้นล่ะชิกกี้
มันมากัน4 คนเอ็นเจโอ้โหพวกผู้ชายเห็นไหมนิสัยไม่ดีเอามันออกแคมป์ไปเอ็นเจฝากด้วยฝากจัดการมันด้วย
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะพาเจ้าพวกผู้ชายไปจากแคมป์ของพวกเราต้องเจอพยันใจไทระเบิดคนนี้ซะแล้ว
โอ้โหดูแล้วดูท่าตายฉันตายแบบซินโดเรลล่า
โชคดีนะเนี่ยที่ฉันมีแบบว่า med kit อยู่อันหนึ่งพอดีอะ
โอ้โอเคแล้วไปนึกว่าจะต้องนอนแห้งนานซะแล้ว
เอาล่ะออกไปจากแคมป์ของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะความโหดในการเล่น assassin มากลับมาแล้วนี่แหละคือตัวตนของฉันที่หายไปเนิ่นนานง่า เรียบร้อยแล้ว
โอ้สุดยอดเลยเอ็นเจนี่แหละคือพลังของเด็กผู้หญิงอะนะ
ใช่แล้วแต่เด็กผู้หญิงที่ทำงานไร้ประโยชน์อย่างเธอเนี่ย
เฮ้ยพูดไรพูดไรพูดจาให้มันดีๆนะเข้าใจไหม
โอ้ยที่ฉันชุบชีวิตเธอขึ้นมานะเนี่ย
โอ้ thank you หลายๆเด้อ
แปลกมากเลยอ๋อนี่คือเต็มแล้วเหรอโอ้โหแล้วฉันก็โยนเข้าไปเพียบเลยนี่เห็นไหมฉันอุตส่าห์ไปเก็บมา
เอาเลยเอ็นเจความยากอยู่ที่เด็กคนสุดท้ายต่างหากล่ะ
ก่อนที่จะไปเด็กคนสุดท้ายเนี่ยฉันยังช่วยเด็กคนที่สามไม่ได้เลยเมื่อกี้จะไปถึงอยู่แล้วแต่มีคนตายซะก่อน
เฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่ต้องช่วยเด็กคนที่3ก็ได้เพราะว่ายังไงยังไงเราก็หาเด็กคนสุดท้ายไม่เจอเพราะเราไม่เอาเด็กคนที่3เข้าแคมป์มาเอ็นเจ
แล้วเราอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงกันล่ะ
เราก็ต้องเดินหานะสิ
โอ้โห ใช้เวลานานแค่ไหนกันเนี่ยไม่เป็นไรฉันมั่นใจว่าเด็กคนที่สี่อาจจะต้องอยู่ใกล้เด็กคนที่สามแน่นอนตามแบบว่าปกติที่เราเล่นมาแล้วส่วนมากจะอยู่ใกล้กันหมดเลยนี่นาอ๋อฉันเจอเด็กคนที่สามแล้ว
ระหว่างนี้ฉันจะวิ่งตามหาเด็กคนที่4แล้วกันนะ
โอเค อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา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 โอ้ยจริงๆเด็กคนที่สามอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะชิกกี้
เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวต้องลองดูผมก่อนว่าผมยาวหรือเปล่า
เจ้าสวีทคิดอย่างนั้นเหรอจะเด็กตัวเหลือง
อุ้ย
ก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะเอ็นเจ
ผมก็ยาวอยู่นะแต่ว่าผมออกเหลืองๆหรือว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนเด็กผู้ชาย
เฮ้ยเราต้องเอามาพิสูจน์กันนะต้องดูดีๆไม่สามารถเอาเด็กผู้ชายเข้าแคมป์ได้เข้าใจไหม
ก็นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนเป็นเด็กผู้หญิงคนไหนเด็กผู้ชายอะ
เอามาให้ฉันดูหน้ามัน
ทำไมนายถึงกลายเป็นคนที่โหดร้ายขนาดนี้
โอ้ยโทษทีพอดีว่าฉันไม่ค่อยชอบเด็กผู้ชายอะเอ็นเจวันเนี้ย
นิสัยเธอมันเปลี่ยนไปอะ
อ้า อ้าอ้าอ้าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยตายฉันตายฉันตายแน่เฮ้ย
<laughs> ฉันไม่มีแล้วนะผ้าพันแผล no โอ้ยซื่อบื้อจริงๆเลยให้ตายเถอะเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าไม่มีผ้าพันแผลแล้วโอ้ยหิวชะมัดเลยชิกกี้ฉันจะกลับแคมป์นะที่ในแคมป์มีอาหารกินนะเปล่าอ่ะ
เฮ้ยที่ฉันเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี่เธอเรียกชิกกี้อย่างนั้นเหรอ
นั่นฉันพูดว่าชิกซี่บอกชิกซี่จัง
เฮ้ยโอ้ให้ตายเถอะ
จะกลับแคมป์แล้วนะพอดีว่าที่แคมป์มีอะไรให้กินนะเปล่า
ไม่ต้องกลับเอ็นเจเดี๋ยวฉันนี่เอาฟักทองไปให้ฉันมีฟักทอง12 ลูก
โอ้ยฉันหิวมากเลยฉันจะตายอยู่แล้ว
นี่ฉันกำลังวิ่งไปหาเธอเลยเอ็นเจเอ้ยเสียงแหบ
<laughs> บอกแล้วอย่าฝืนอ๋อ no โอเคฉันกินเนื้อดิบประทังชีวิตอยู่ตอนนี้
นี่เอ็นเจฉันเอามาให้แล้วอย่าวิ่งหนีฉันสิ
โอ
เอาไปกินเลยนี่โอ้ฟักทองอยากกินกี่ลูกก็ไปให้หมดเลยนี่
้ ย <laughs> โอ้ยมีแบ่งกันคนละครึ่งก็ได้นะ
โอเคเอาแหละจะเจอเด็กคนที่สี่หรือยังอ่ะ
ฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่หรอว่าฉันมั่นใจเลยว่าเด็กคนที่สี่จะต้องอยู่ใกล้เด็กคนที่สามอย่างแน่นอน
โอ้ยได้อย่างนั้นเธอนำทางไปเลยเอ็นเจ
ไม่ตามฉันมาเลยระวังกับดักด้วยนั่นเห็นหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โหเจอแล้วจริงด้วยโอ้ my god
ก็บอกแล้วเธอเอ้ยจัดการเลยละกัน
จัดการเลยเอ็นเจนั่นแหละแบบนั้นแหละโอ้ my god เฮ้ยเพื่อนเธอเหรอเอ็นเจ
ไม่ใช่เพื่อนฉัน
ไอ้เจ้านี้ตัวนี้เป็นเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงอะ
โอ้ยน่าจะเป็นเด็กผู้ชายนะ
โอ้โหว่าแล้วเชียวเด็กผู้ชายนี่โอ้โหแย่จริงๆเลยทำไมต้องมาไล่กันด้วยไม่เข้าใจเลยอะ
อ๋อไล่นายเหรอ
ช่วยด้วย
โอ้ยแล้วตัวนี้คืออะไร
เอ็นเจฉันฝากจัดการที่เหลือด้วยฉันไม่ไหวแล้ว
ได้เลยฉันจะจัดการเจ้าพวกหมีพวกนี้เอง
ฉันจะตายฉันจะตาย
โอ้ยนายลากอะไรมานั่นน่ะ
ไปแล้วฉันหนีกลับแคมป์ก่อนแล้วเอเจ
โอ้ยแล้วทิ้งอะไรแบบว่าใหญ่โตไว้ฉันมากเลย
โอ้ยเหมือนว่าเซิร์ฟ Roblox จะไม่ค่อยดีนะตอนเนี้ย
โอ้ no ไม่นะพวกเขา
ไม่นะภารกิจของพวกเราจะต้องช่วยเด็กผู้หญิงคนสุดท้ายมาให้ได้เอ็นเจ
ฉันพยายามอยู่อย่างน้อยเจ้าปีศาจนั่นก็อยู่กับที่แล้วนะ
เฮ้ยโอ้โหแล้วฝนตกเลยตอนนี้โดนฟ้าผ่าตายแน่นอนเลยเนี่ย
กลับแคมป์ให้รอดนะชิกซี่
ไอ้ฉันไม่กลับฉันจะรออยู่ตรงนี้ฉันต้องช่วยเด็กคนสุดท้ายให้ได้
เช้าแล้ว
จัดการเลยเอ็นเจจัง
เดี๋ยวนะว่าแต่ว่านายลากหมีไปนะคือนายมีอาวุธใช่ไหมบอกฉันที
ฉันไม่มีอาวุธเลยสักอย่างเดียว
แล้วนาย ลากไปทำไม
ฉันกำลังหนีเอาชีวิตรอด
ว้ากระสุนที่ฉันมีอันน้อยนี่ใกล้จะหมดลงแล้ว
ช่วยฉันด้วย
นั่นใช่หมีมีปลอกคอเปล่าไม่มีนี่นะโอ้ยให้ฉันเปิดกระสุนฟรีซะงั้นโอเคตัวสุดท้ายไปไหนอ๋อสองตัวอ้ายิงผิดตัว
เอ็นเจในขอนไม้มีกระสุนอยู่
เข้าใจแล้วโอ้ยโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะจะทำได้ฉันทำได้ฉันทำได้ฉันคือเอ็นเจคนเท่ละบ้านอ้าอ้าอ้า
โอ้ไม่นะเอ็นเจ
ไม่เป็นไรชิกกี้ฉันมี bandage แต่ว่าน่าจะ จะเอาหมีออกไปยังไงอะหมีสามตัวอยู่ใกล้ฉันโอ้เหลือสองแล้ว
ไม่ต้องห่วงความสามารถของฉันมันเหนือความคาดหมายขอกินก่อนว่าแต่ bandage อยู่ตรงไหนเอ็นเจ
อยู่ตรงศพฉันเลย
โอเคเดี๋ยวฉันจะย่องเข้าไปไม่ให้มันเห็นนะไม่เห็นก็แย่แล้ว
ว้า ตายแน่
ไม่ต้องห่วงเอ็นเจความสามารถในการหยิบของฉันคือเก่งมาก
ว้า
ฉันได้เธอมาแล้วเอ็นเจฉันหยิบเธอมาแล้ว
แล้ว bandage ล่ะ
ยังไม่ได้
โอ้ยเดี๋ยวอ้อมไปก็ได้ชิกกี้อย่าไปใกล้ตรงนั้นเดี๋ยวมีเห็นนั่นไงบ้าเอ้ย
ไม่ต้องห่วงเอ็นเจฉันมาแล้ว
ระวังกับดักด้วยนะข้างหลังข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บเฮ้ยอย่ามาโดนจะโอ้โห โอ้ระดับเทพจริงๆเลยฉันเนี่ยรอดมาได้หมีเลิกตามฉันหรือยัง
โอ้เอาเลยเลิกตามแล้ววางแค่ลงตรงนี้เลย
โอเครีบลุกขึ้นมาเร็วเอ็นเจก่อนที่ฉันจะตายเอาแหละไปช่วยเด็กคนสุดท้ายเร็วเข้า
โอเค สลับไปทางไหนนะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมาเร็วก่อนที่จะมืดเอ็นเจเธอมีเวลา1 นาทีเท่านั้น
ไปทางไหนนะชิกซี่ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาเฮ้ยฉันหลงทาง
โตเอ้ย
นั่นไงเธอเห็นหมีไหมฉันเห็นแล้วนะอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยฉันเอาละฉันจะยิงจากที่ไกลๆไกลเกินไปไหมเนี่ยโอ้ยนิดเดียวเรียบร้อยได้มาแล้ว
โอเคกุญแจตกแล้ว
ว้า จิกนายไปเปิดประตูเลย
ได้เลยไม่ต้องห่วงโอ้โหเดี๋ยวฉันลักลอบเข้าไปเปิดประตูให้
อะไรกันเนี่ยบอกฉันทีว่ามันไม่โอเคใช่ไหม
ฉันยังโอเคอยู่แต่ว่าเรายังเปิดประตูไม่ได้มันยังไม่สำเร็จเอ็นเจ
อ๋อ โอ้ยฉันก็จะต้องต่อสู้กับเจ้าหมาป่านี่อีกเนี่ย
โอเคฉันเปิดประตูได้แล้วฉันเข้ามาแล้วเอ็นเจ
ไปหิ้วมาเลย
ได้เลยมาเลยเด็กผู้หญิงคนสุดท้ายโอ้โหกล่องดำกล่องดำอยากได้อยากได้เฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีเดี๋ยวฉันขอแวะเปิดกล่องแป๊บนึงนะเอ็นเจ
โอ้ ย ไหนนี่นะ
โอ้ได้ปืนลูกซองโอ้โหนี่โอ้โหโอเค
อุ้ยจัดการเลย จะไปรอที่แคมป์กันแล้วกัน
เฮ้ยโอ้โหโอ้ยฉันเลือดติ่งมากโดนอีกทีเดี๋ยวฉันตายแล้วเนี่ย
โอ้ไม่นะ
วันนี้ทำไมมันต้องมาไล่ฉันด้วยโอ้ my god
เลือดฉันสีเหลืองแล้วถ้าเกิดว่านายไม่ไหวเดี๋ยวฉันไปแบบว่าเปลี่ยนมือให้เอง
ฉันยังไหวฉันยังไหวอยู่ฉันจะต้องไหว
ฉันมาถึงแคมป์แล้วเหมือนมีอะไรวิ่งตามฉันมาอยู่นะ
วิ่งตามฉันนี่แหละเอ็นเจเอาแล้วมาถึงแล้วโอ้
<laughs>
my god รอดตาย
โอ้ ยโอ้ยปาร์ตี้เด็กผู้หญิงของเรานี่มันลำบากจริงๆเลย
เอาแหละลงไปเลยเด็กผู้หญิงคนสุดท้ายอาเชิบนี่สาวน้อยเวทมนต์
สุดยอด
กางแคมป์สิลูกเรียบร้อยโอ
อุ้ยเพิ่งเห็นแคมป์ไอ้ตายเถอะว่าแต่ว่าผู้หญิงอีกคนหนึ่งหายไปไหนเดียว
้ เอาเฮ้ยคาเค้นคิดหนีไปแล้วเอ็นเจ
โอ้โหบอกแล้วไงว่าคาแค่คิดเขาก็กลัวเธอน่ะชิกซี่
อ๋อนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงขาโต๊ะเอาแหละเพียงเท่านี้แคมป์เด็กผู้หญิงของเราก็สำเร็จแล้
ใช่แล้ว
ว โอ้โหยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
โอ้
เราจะมาลงในช่องนี้บ่อยขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยล่ะ
ใช่แล้วงั้นวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้โหชิกซี่นี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
ไปดีกว่า